Step into the future, take a chance with me. We'll unlock the magic, set our spirits free. Numbers in the story, more than you can see. Financial dreams we're making, wild as they can be.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Me Plus Podcast คิดเรื่องเงินให้เป็นเรื่องบวกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมต้นเจ้าของเพจ Wealth Me Plan เช่นเคยนะฮะ แล้วเราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่แปดกันแล้ว วันนี้เลยมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวเลขแปดกันนะครับ ทำไมดอกเบี้ยทบต้น จึงถูกยกย่องให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่แปดของโลก และมีพลังเหนือระดับจักรวาลโดยคุณลุงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์วันนี้มาไขคำตอบกันครับผม ความหมายของ ดอกเบี้ยทบต้น คืออะไรนะครับ ดอกเบี้ยทบต้น ก็เกิดจากการที่เรามีเงินลงทุน ก้อนหนึ่งไปลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง แล้วเกิดออกดอกออกผล กลับมาให้กับเรานะครับ เงินที่เราได้กลับมาตรงนั้นเราเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นหรือผลตอบแทนทบต้นนะครับ วิธีการคิด นะครับ การทบต้น ก็ให้เราคิดว่าสมมุติเรามีเงิน ลงทุนในปีที่หนึ่งนะครับ แล้วเรา ได้รับ ผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยทบต้น มาอีกก้อนหนึ่งในปีที่หนึ่ง เราก็นำ เงินต้นในปีที่หนึ่งและ ผลตอบแทนในปีที่หนึ่งไปเป็นเงินต้นในปีที่สอง แล้วก็คิดผลตอบแทนหรือดอกเบี้ย ต่อในรอบถัดๆไป ซึ่งจะทำให้มูลค่า ของเงินลงทุนนั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในลักษณะเป็นการทบต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากเรามีเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราไปลงทุนแล้วได้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่หนึ่งเราฝากเงินไป หนึ่งหมื่น บาท แล้ว เราได้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือ ห้าร้อย บาท เงินต้นในปีที่สองของเรา เราไม่ได้ถอนออกมานะครับ เราก็ฝากต่อพร้อมดอกเบี้ยในปีที่หนึ่ง ทำให้เงินต้นในปีที่สองเรามี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท แล้วก็ฝากไปต่อได้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กลายเป็น มูลค่าในปีที่สองคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่มีการถอนดอกเบี้ยหรือถอนผลตอบแทนออกมา จนไปถึงปีที่ห้าเราก็จะมีมูลค่าเงินลงทุนเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาท ในอัตราดอกเบี้ยทบต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เราจะเห็นว่าดอกเบี้ยทบต้นมีความสำคัญนะครับ ในการวางแผนการเงินและการลงทุนในชีวิตของทุกๆท่านนะครับ นักวางแผนการเงินจะนำหลักการของดอกเบี้ยทบต้นไปวางแผนการเงินอย่างเช่น วางแผนเกษียณ วางแผนการศึกษาบุตรให้กับคุณลูกค้านะครับ ผมก็มีความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้น มาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกท่านฟังนะครับ คือสมมุติว่าเรามีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทนะครับ แล้วเรามีสองทางเลือก ทางเลือกแรกเราจะไปฝากเงินกับธนาคาร ยกตัวอย่างว่าธนาคารให้ดอกเบี้ยกับผู้ฝากเงิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนทางเลือกที่สอง เรามีเงินอยู่หนึ่งล้านบาท แล้วเราจะไปฝากลงทุนในหุ้นนะครับ ซึ่งเราอาจจะใช้เป็นสมมติฐานว่าหุ้นให้ผลตอบแทนเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าระหว่างสองทางเลือกนี้เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ทางเลือกไหนจะให้ผลตอบแทนมูลค่าเงินในปลายทางมากกว่ากันแน่นะครับ ทางเลือกที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลงทุนนะครับด้วยเงินหนึ่งล้านบาทตั้งแต่แรกนะครับ แล้วเราไม่ได้มีการเติมเงินอะไรเลยนะฮะ ผ่านเวลาไปสิบปีนะครับ เงินของท่านก็จะเพิ่มจนมีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท หรือหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ แต่ทางเลือกที่สอง ถ้าเราลงทุนในหุ้นที่ให้ผลตอบแทนโดยสมมุติฐานว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เงินหนึ่งล้านบาทจะกลายเป็น สองจุดหก ล้านบาท หรือสองล้านหกแสนบาทนะครับ แต่สมมุติว่าผมบอกว่าถ้าเราเลือกทางเลือกที่สอง แต่เราไม่ได้ฝากลงทุนแค่สิบปีละครับ เราลงทุนกับตลาดหุ้นไปเรื่อยๆนะครับ บอกลงทุนไปถึง ยี่สิบห้า ปีด้วยกันนะครับ ความมหัศจรรย์มันจะเริ่มเกิดขึ้นนะครับ เงินหนึ่งล้านบาทของท่านนะครับ ยี่สิบห้า ปีผ่านไปจะกลายเป็น สิบ ล้านบาท ด้วยผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ก็จะมีหลายท่านบอก โอ้โห คุณต้นพูดแบบไม่ต้องเติมเงินเลยเป็นไปไม่ได้ ใช่ครับ คือถ้าเรายิ่งเติมเงิน เรามีเงินออมเพิ่มระหว่างทาง เงินปลายทางนะครับ มูลค่าก็ไม่ใช่ สิบ ล้านบาทแน่นอน เพราะเรามีเงิน เหมือนเรามีมีกองกำลังเราเพิ่มเข้าไป เพิ่มทำเงินทำเงินทำเงินไปอีกระหว่างทางนะครับ มันก็ต้องย่อมมากกว่า สิบ ล้านบาทแน่นอน ผมเลยมีไอเดียนะครับสำหรับคนที่บอกว่าโอ๊ยลูกค้า เอ่อเราไม่เราไม่ได้มีกำลังขนาดหนึ่งล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มสะสม เป็นเงินออมก่อนนะครับอาจจะ เป็นไอเดียนะครับเริ่มเดือนละ ห้าพัน บาท ออมไปนะครับเรื่อยๆนะครับ เป็นระยะเวลาสิบปีนะครับ สมมุติเราให้ผลตอบแทนเท่าเดิมเลยนะครับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สมมุติเราลงทุนในหุ้นนะครับ สิบปีผ่านไปเราจะมีเงินหนึ่งล้านบาท นะครับ ถือเป็นความมหัศจรรย์เลย ก็คือ ฝันว่าจะมีเงินหนึ่งล้านบาทแต่เราเริ่มแค่เดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ คือเราใช้วินัยครับวินัยจากการที่เราเริ่มต้นด้วยเงินน้อยๆแต่เราทำอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าเราสามารถออมได้มากกว่าสิบปี จากที่เราเป้าหมายคือเราได้เงินหนึ่งล้านบาทมันก็จะได้มากกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ดอกเบี้ยทบต้นคือเครื่องมือนะครับที่มหัศจรรย์จริงๆในการวางแผนการลงทุนของเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แต่ผมให้ข้อคิดนะครับในทางกลับกันนะครับ เราก็จะมีความสุขเมื่อเราให้ดอกเบี้ยทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดเรานะครับเปลี่ยนจาก ที่เราจะรับดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทนเรากลับไปจ่ายดอกเบี้ยแทนอันนี้เราก็จะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติเราไปกู้ซื้อรถละกันนะครับ คือเราเป็นเป็นหนี้สินเนาะซึ่งเราต้องจ่าย ดอกเบี้ยทุกปีทุกปีแล้วมันเป็นดอกเบี้ยที่ฟิกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเหมือนเราไม่ได้ให้ดอกเบี้ยทำงานให้เราแล้วเรากลับกลายเป็นว่า เราต้องทำงานนะครับให้ดอกเบี้ยแทนนะครับอันนี้คือทางกลับกันนะฮะ สรุปนะครับ ผมคิดว่า เพื่อนๆนะครับน่าจะได้ไอเดียว่า เราจะไปลงทุนอะไรนะครับเราก็ลองใช้หลักการวิธีคิดของดอกเบี้ยทบต้นนะครับไปประกอบนะครับ ดอกเบี้ยทบต้นถือเป็นหลักคิด ที่สำคัญที่จะทำให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีความฝันในการ ที่จะ สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะครับ วันแล้ววันเล่าครับ ยิ่งเราเริ่มก่อนเราก็ จะได้พลังของดอกเบี้ยทบต้น นานกว่า คนอื่นนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าเริ่มก่อนรวยกว่านะครับ ความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ก็เป็นไปตามดังที่คำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นะครับคือดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดของโลกใครที่เข้าใจก็จะได้รับผลประโยชน์ของมันไปใครที่ไม่เข้าใจก็จะต้องเสียมันไป แล้ววันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับฝากกดติดตาม Wealth Me Plus Podcast ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนถัดไปสวัสดีครับ